เจอข้อเขาไม่ได้เลย
โอ้ยเฮียเฮ้ยห้องเอล
เยอะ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  โอ้ยโอ้ยเข้าหัวด้วยสวยด้วย
เฮียเชื่อมห้อง
เอเข้าแล้วตัวนั้น
มันไม่เข้าเลย
เราเยอะนะตอง
มีบักมีบัก
ทำไมต้องหันปืนลงมาด้วยอ่ะ อุตส่าห์จะวิ่งไปฟัน
ก็ยิงตัวหน้าก่อนไงเออ
เออรู้จักประสานงานปะ
ไม่มีคนวิ่งมาแล้ว
แต่วิ่งมา
เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดน
ไม่มีใครเข้าจริงเหรอ
ไม่มีแล้ว
มีคนมาแล้วน่ะ3 คนละ
เออ
สามคนแล้ววะสามคนแล้ววะ
3 คน
รถเยอะมากเลย รถเยอะมากเลย
วิววิววิวเขามีเหลาเขามีเหลาเลย
ใช้ปืนก็ตายแล้วใช้ปืนก็ตายแล้วนี่
คนเหลี่ยมอ่ะคนเหลี่ยมอ่ะ
เกิน
ไม่อยากโดนฟันอีกรอบ
เออเหรอ
เอาระเบิดปิด เหลือ3
โอ้นัดเดียวตายแล้ว
Red team win.
ไม่ใจไม่ใจ
ต้องซ้ำศพด้วยมันจะไม่ตาย
โอ้กระสุนหมดโอ้ ไอ้เหี้ย สุดท้ายก็ยิงกันไม่ตาย ผมกำลังงงพี่ตองไว้
โอ้อย่างเยอะ
อย่างเยอะแต่ฆ่าได้นะ
แค่ฟุก
โปแล้วยิงทะลุควันอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่นะโดนระเบิดตัวเอง
โอ้ยเหี้ย มันรู้ว่ากูจะโดดอะไอสัตว์วิ่งไปนู่นเลย
กูวิ่งไงไม่มีคนดูให้ก็ ตรงแท่นเลย
บูม
เฮ้ยยังไม่จบเหรอ
ยัง
เหลือกี่ตัวไม่พอ
เจ็บแล้วตอนนี้เจ็บแล้ว
เริ่มดู
เฮ้ยเลือดเลย70
ก็เจ็บอยู่แหละ ก็เจ็บอยู่แหละ70อ่ะ
70
เลือดที่หมดเหลือนี้
Double kill.
บ้า70
ทำไมนัดเดียวตายวะ เออ
นี่คุณหลอกผมเหรอ ฮะนี่คุณหลอกผมเหรอ
Success. All right.
คุณมาอาจมาหลอกผมอย่างนี้ได้
แทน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 ไปใช้
เจ็บเจ็บเจ็บตาย
สวย
เดี๋ยวเข้ามา
ห้องเขียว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 พี่ชาย
สวยครับพี่ชาย
สวย
โปโปพี่นี่โป
ไหนมีบูมอยู่
ย่องมาแล้วย่องมาแล้ว
มีบูมอยู่ก็ชนะแล้ว
เออ
พี่บูมอยู่ก็ชนะแล้ว